สวนด้วยฮุบซ้อมผมมิติกสเน็กฉกไปฮะ เปิดก่อนครับผมดับเบิลเอ็ดปาดก็สับสองครับแต่แจ๊บครับกัดฟันจะมาตีหรือเปล่าตายคู่ครับผม ขอบคุณภูริศครับห้าสิบดาวคุณไปก็หนึ่งร้อยดาวฮะ กินฮาร์ปี้สตอมคราฟเตอร์มาช็อตเชนไลนิ่งตลอดอุ้ยอุ้ยโดนขวานเพียงตายเนี่ย ไม่เกือบโดนช็อตเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อย นี่นะครับเรียบร้อยครับหักเหลี่ยมเฉือนคมกันไปเจอกดเมจิกวาก็สะดุ้งเลยฮะ บอกแล้วว่าขวานซิ่งฮะ เร่งฟาร์มกันไปอีกทีนึง ดาวสกุลเดินไว้ที่คูคู่อีกครั้งครับเออสไปหยุดไว้ก่อนครับบิดเบียดกันนิดนึงครับ หันมาดูมันเลยแล้วกันแล้วก็ใส่หนักจะเต็มอินฟอร์เบทครับ คอลงไปครับผมอ้าวไปยืนรับขนเฉยครับผม จะถอยก็ไม่ถอยครับคูคู่ฮะ บี เค บี เปิดก็ข่าว หยอดบอลทำให้เสร็จไปผมดีเจเรียบร้อยคิลลี่สปีเขานั่นไวบอลฮะ จับรวบกระชากเข้ามาต่อยที่ผมมูนครับวิ่งถอยไปก็มีรูนเฮดอยู่นะ เอาละครับเรเว่นว่าครับผมโดนสปีดแลนป่าไปครับเดินไม่ออกครับโดนสตันแบทเทิลทรานเปิดมาโดนสตันหยุดครับผมเงาเงาครับรีเลือดไม่ขึ้น ยังไงต่อดีไปเกาะที่ดูมครับดูมวอลสต็อปเหยียบไปละลายครับเรเว่นฮะดับเบิลเกอร์กับทีซาเวนจ้วงเข้าไปที่แจ๊บผมโดนสปีดแลนหนึ่งอินฮิบิตด้วยฮะแจ๊บละลายอย่างรวดเร็วครับคู่คู่ดับเบิลคิว ไม่เพิ่มแคสเลนครับจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวเบลส์เลนนี่ลดลงครับเจ็ดร้อยห้าสิบ บอลทำให้เสร็จใส่ได้ฉวนไปเรือเปล่าเอ่ยครับผมเกาะน้ำกันไว้ครับไพ่มารอหยุดไว้แล้วถอยก็ปูนวอริก้าครับผมเปิดมาครับไม่กล้าเข้าใกล้กระแพงครับดีเจละลายไปก่อน ทีซาเวทเดินเข้าใส่หรือไม่ผมจะแจ๊บมาถอยแล้วฮะ มีโอเวอร์โกรธอยู่ครับผม ฟาเดอร์เซฟเฟอร์ก่อนน้ำเดินเข้าใส่เหมือนกันครับสตันกันยับยับ อีเพลครับลงมาต่อยกีจะเปิดโอเวอร์โกรธเปล่าเปิดครับผมแจ๊บครับล็อกกันไว้ใส่ที่ทางฝั่งตัวเซฟเฟอร์เซฟเฟอร์ตายผมส่วนแจ๊บก็ไม่รอดผมโดนคู่คู่จัดการครับ ยังไงต่อดีชวนครับโดนดูอัดเข้าไปเต็มๆอินฟอร์เมทคอกับข่าวละลายแล้วก็ชวนเจอริวเชนเจาะก่อนแล้วก็ตายครับดอมิเนติ้งของนั่นดู ความอิมบาของฝั่งบีดมาเตอร์อารมณ์เหมือนเรดคิงฮะ ที่คูดาวตายเกิดสี่สิบวิอะไรเงี้ย เหลือหลังจะจัดไพ่มารออยู่ไปครับ จ่ายได้จ่ายกันไปครับจัดการนิกอาร์เซนก่อนหรือเปล่าไง นี่ก็เกาะน้ำมาจังหวะนี้ครับผมบอลทวิกิเศษใส่เตะก็ผมแพ้ทางจะจัดครับถึงหน้าโดชวนแล้วนี่ครับ พี แอล กับตัวของดูครับวิ่งก็ใส่ครับเปิดถึงหน้าโด บี เค บี วิ่งหนีก็มูล มูลว้าไปแล้วแต่ damage มันล้นหรือเปล่า damage ไม่ล้นครับผมไม่โดนดิจิตอลเบรแล้ว จี จี เลยฮะ เกินใจจะรับไหวเพราะโทรหลอดก็โดนตัดครับในจุดนี้ฮะ โดนดูมไปยาวๆครับแตกพร่ายฮะ โอ้สต็อปไปครับผมใส่ครับละลายแน่นอนครับพี่ชายคนนี้จับรวบเสือกำแพงครับผม Stone Gaze ครับผมเอาไงอ่ะล่าง illusion ก็เท่านั้นครับ ดาร์กเซียบอกว่าเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงาเลยฮะ ชิคราผมเดินผ่านกันไปครับด้านนี้ตบยาวๆใส่ทิมซอทิมซอมานาหมดครับทิมเชนเอาไว้ก่อนปั๊มจากนั้นเป็นจิกวานเดินผ่านครับกำแพงกันเดือดดานกดโกเซเตอร์หลบเออร์ซ่าไม่ให้ตีครับและด้านนี้พิเซนแบ็กเข้ามาครับเข้ามาเอาหน้ามาแน่วัดความถึกวัดพลังสเกลเตอร์ระเบิดตายไปผม ทางด้านข้าวหัวก็ไลท์ไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ เอาเวอร์ tier สองครับผมเอาให้หมดครับเอาให้สุดฮะจะยึดเอาโพสได้ map control ครับ ผมไว้ครับผมเมดูซ่าได้แสงยาชาผมแล้วนี้วาร์ปเติมลงมาหรือเปล่าเลยครับดาก็ไหนก็ตัด backline ผมวิ่งก็ใส่ไลออนอีกแล้วเออร์ซ่าผมงัดไลออนไปก่อนครับตัวทำ damage ตัว stun ปวดฮะ เมดูซ่ายังติดอยู่นี้ครับผมจะรวบใส่กระแพงไว้ชวนจะจ่ายขึ้นหน้าตัวของฝั่งไวคุ้มไปแล้วฮะแล้วสโตนเกตผมกวาดหมดคันนี้ฟานาติกครับผมโถมผมกระหน่ำไปฮะ ผมกระหน่ำซัมเมอร์เซลเสียนั่นเอจินไปขึ้นมาใหม่ครับเรเวนโดนมิสติกสเน็กฉกไปผมแต่มานาของฝั่งหนึ่งนาทีสเวตหมดแล้วฮะงานเดินคู่คู่ไปครับผมเดินเขาใส่ต่อเฟอร์นิงเดชเฉือนมาครับยืนเนียนอยู่ทิมเบอร์เชนปาดมาได้ผมข่าวต่อตัวของข่าวฮะตอนนี้ทีสเวตครับโดนเบรฟไฟพ้นไปต่อยังไงก็ปูนครับเข้ามางัดตีใส่ทีสเวตครับเปิดเกาะหนามมาเปิดเกาะหนามมาครับสะบัดขนสะบัดขนสะบัดต่อไม่รอแล้วแต่ว่าตอนนี้ดาร์กเซียตายไปฮะ เฉือนมันจัดครับผมทางฝั่งทีมเบอร์ซอครับพุ่งไปพุ่งมาพุ่งไปพุ่งมา damage สี่พันห้าร้อย ครับ ใครล่ะจะอดใจไหวตายเป็นสาครับฟานาติก เสียเอจินแล้วก็ตายย้ำด้วยฮะส่วนนั้นทีวันก็ตายเป็นสามครับ เป็นสอง support หนึ่งตัว core ฮะ ด้านตัวฟานาติกครับเสียสองตัว core ครับเออร์ซ่าแล้วก็ดาร์กเซีย เพิ่มก่อการ physical damage มานะ คริมสันกาครับดาก็เทลเปิดไว้ใส่เซนทอร์เซนทอร์สแตมพีนะผมได้คริมสันการเครื่องผมและชาคาปาดไว้ท่านมูครับโดนฟิงเกอร์ฮะ และดัชนีชี้เป็นชี้ตายตีเขายอมต่อพยายามจะหันหลังหันหลังแผ่นหลังลูกผู้ชายระเบิดไปครับผมเจอเฉือนกล้ามเนื้ออีกแล้ววางกำแพงอีกทีผมจะรวบเสือกำแพงหรือเปล่ามีแต่กล้ามเนื้อที่ต้องรวบและนี่เออร์สไปใส่ไปที่แจ๊บทิมเบอร์เชนปาดมาบริเวณเฉือนผมแจ๊บที่เกือบตายโดนชะครามขึงไว้ฮะชะครามขึงไว้แล้วทิมเบอร์เชนย้ำต่อครับคู่คู่โบกนั่นแจ๊บหายไปอีกหนึ่งฮะ อินิบิตเดือดกันไว้ผมงัดลงย้ำต่ออีกทีครับ จะดงจะดูมครับต้องรอจังหวะชีวิตก่อนเขามีนั่นเอจินฟิงเกอร์เดชีดไปครับ เปิดมาเอเรตบตบย้ำต่อคู่คู่โยกลงครับด้านตัวของฝั่งฉวนโดนข่าวปาดตายผมไม่ได้วางบอลวิก้าเฉยเลยผมและนี่คู่คู่ครับโดนไล่ต่อหรือเปล่าสะบัดขนนะไม่รอแล้วชักครามหนึ่งไว้เออสไปหยุดย้ำต่อที่บิสแบ็กบิสแบ็กกินชีสแล้ววิ่งกันต่อไปครับทะยานโลดทีสเวตครับยิงไม่เข้าแล้วยิงไม่เข้าอีกแล้วทำอย่างนี้งูฉกปกต่ออีกทีดาวสกูดื่นไฟใส่ไวมอนไวมอนถอยเข้าบ้านไปก่อนฮะดาวกระเทลเปิดไปบนสโตนเกตยังไม่จ่ายสโตนเกตจ่ายจะได้แล้วครับแล้วกรีดการมากรีดการมาวิ่งเข้าใส่เออร์ซ่าเอาเออร์ซ่าก่อนมิติกสเน็กฉก งูฉกปกม้วนติดทางด้านเอ็นเรดแล้วอินฟอร์เมตคอไปตายครับ รอครอบเลยครับผม จังหวะดาร์กเซียยังไม่เกิดครับอีกห้าวิครับผมถ้าดาร์กเซียไม่ตายนี่ร่วมใส่กำแพงได้ครับ timing นี้โอ้โดนงูฉกปกสองครับผมแล้วก็ชาคาปาดไปฮะตายครับผมแจ๊บแล้วก็ฝั่งมูลว่าไงสไลด์หนีครับผมแต่โดนสะบัดขนตายนี่ครับไวมอนครับแต่มูลก็ไม่รอดฮะ เข้ามางัดหน้าผมคูปสตอมเหยียบไว้ครับแล้วดับเบิลเดทปาดไปไลออนสตาร์จับต่อเออร์ซ่าตายครับไม่มีบายแบ็คครับพี่ชายแล้วก็ไล่บทต่อ จี จี คอบอสองศูนย์ครับ ที วันนะ ได้แต้มอันสำคัญอันล้ำค่ามาจากฟานาติกครับ แล้วก็ clean sheet ครับ สองศูนย์ อีสปอร์ตพูนสวัสดิ์ ชัดแจ่มแจ๋วอิ่มอร่อยโอริโอ ไม่มีเกมสามเฮ้ย ยี่สิบสามบอกว่าคาร์ลอดครับเออ